Music licensing reimagined.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดโคนอนค่ะ เชิญพบกับกิจกรรมในโครงการสอนน้องทำนาค่ะ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เมื่อหมด งานนาเรามาสุขสันต์ร่วมร้องเราร้องร่วมกันสำราญในวันพักผ่อนโอ้แก้วตา นิ่งสมอนละลืมความเหนื่อยอ่อนแม่บังอ่อนเริงรำ เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยได้ฟังคำชายน่าอายปราศัยจะทำให้หญิงโศกใจแม่ใครเชื่อคำลวงหลอกพ่อผู้ชายร้อยกลับโลก ฉันจึงจำต้องบอกช่างยองย้อนเกินใคร
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
แม่งามคำคมเคยตรมมาหรือพี่หาใช่ชายที่ลือแสนซื่อใจตรงคงมัน
โอ้ใจฉัน นั้นหวาดหวั่น แม้ว่าเธอรักมันให้รอฉันไปเอ่ย
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบ ดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะ เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อย